คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปเอานะ ที่เราไปขอเนาะก็จะมี เอ่อไอ้ไข่นะฮะไอ้ไข่ ไอ้ไข่ สองสี่ศูนย์ สี่ศูนย์เลขเราฝันตั้งแต่งวดก่อนนะ ตรงตรงตรงบ่อปลาไหลนะคะตรงบ่อปลาไหลเนาะตรงบ่อนะคะบ่อปลาไหลสองสามหก แม่ตะเคียนที่เคยเข้านะ อ่า แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อคืนฝัน ขอย่านเลขอันนี้ล่ะเขา เพราะว่ามีมี สองที่ที่ชนกันนะคะ เลขต้องเข้าอ่ะฝันคน เยอะฝัน ฝันดีอยู่นะ แต่ไม่ได้เป็นตัวนะ ฝันดีอยู่นะคะ คิดว่าเลขเข้าอ่ะ ฝันเห็นขอนไม้ป่ะวะอือฝันเห็นเหมือนขอนไม้อ่ะหรือว่าเลขแม่ตะเคียนเข้า ฝันว่าเหมือนให้ไปเอาอะไร แล้วก็เป็นขอน เหมือนพวกผู้หญิงแม่ชีอะไร อ่ะ ที่มีชนกันนะคะก็นี่นะมาชนกันอีกแล้ว ท่านผู้ชมขางวดก่อนให้ไปดูย้อนหลังไอ้ไข่กับแม่ตะเคียนชนกันนะ อ่าหนึ่งหกหนึ่งหกชนกันใช่ไหมรอบนี้นะคะใครจะเอาศูนย์สี่ขึ้นก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะแล้วแต่ก็จะเป็น ศูนย์สี่สองเดี๋ยวนะ เลขก็เป็นหนังสือ อ่าแล้วก็เมื่อคืนแปลปู่จอมปลวกวันพระนะคะแต่เรา เราเห็นนะคะเหมือน มันก็ไม่ชัดนะคะท่านผู้ชมค่ะเหมือนว่าแปดห้าเจ็ดห้าอะไรแบบนี้แหละ อ่ะ แอดก็เลยจับห้าห้าแล้วก็เหมือนมีศูนย์ด้วยอ่ะมาขั้นกลางอะไรประมาณนี้ เราขอหวยลาวนะคะท่านผู้ชม เราขอหวยลาวนะคะอ่ะก็วิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะเดี๋ยว เรามีสูตรแล้วก็ของคุณยายนะคะ แต่ฝันน่ะเลขเข้าแล้ว อาจจะเน้นที่นี่ก็ได้นะคะถ้าเป็นสี่หกก็จับขึ้นมานี่เนาะสูตรเรา สี่หกนะคะท่านผู้ชม แต่เวลาเราจับเราก็จะเน้นจับยาว แล้วก็ จับลายตรงแบบนี้ถ้าเฉียงไปอย่างนี้ไม่ค่อยแต่ถ้าเฉียงมาอย่างนี้เลขจะเบิ้ลนะสังเกตว่าเลขแต่ว่า ก็ตะกิดตะกิดใจอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะกลัวเลขเบิ้ล อ่ะ มานี่อย่างนี้อ่ะ ถ้ามาอย่างนี้ ก็สี่หกถ้ามาอย่างนี้ก็สามห้าสองสี่อ้าวก็โดนไอ้ไข่แล้วไง นี่ไงสองสี่อันนี้สี่หก อ่ะสังเกตว่าเลขก็จะเข้าสูตรนะคะ เอ่อ ของปู่ก็ของปู่ปู่บ่อพญานาคก็จะสองสามเลขใกล้กันอยู่นะคะท่านผู้ชมวิเคราะห์ดูนะเดี๋ยวดูสูตรคุณยายด้วย แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อีกสูตรหนึ่งนะคะเบิ้ลนะคะเบิ้ลห้าห้า เจ็ดเจ็ดนะคะโอ้เลขยังก็สิเบิ้ลแต่ตัวเก่าเถอะเนาะ แอดไม่ชอบอ่ะ แล้วก็สูตรจับตารางใช่ไหมตารางที่เราเอ่อที่เคยชนกันใช่ไหมหนึ่งหกอะไรชนกันเอ่องวดนี้ในตารางนะคะ เลขไม่ได้ปรุงแต่งเลยคือเลขมาแบบนี้เลยนะ อ่ะเลขมาแบบนี้ อ่ะ นี่ เลขจะมาแบบนี้ แต่เราไม่เห็นสีไง หวังว่าคงไม่ขึ้นแต้มลงแต้มใช่ไหม เอาอย่างนี้ ตรงนี้นะคะใครใครชอบเป็นสี่หรือห้าอ่ะ เดี๋ยว ให้สองตัว <laughs> อันนี้คือแบบว่า เราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือเลขเด่นเรามาแบบนี้คือเราให้แบบนี้ไงฮะท่านผู้ชม อ่ะถ้าลองเอาสี่มาแทนค่าล่ะ สี่มาแทนค่าจะเข้าตัวนี้ หรือว่าเลขเด่นแอดจะ เอ่อเลขเด่นแอดจะไม่ตรงไม่ใช่นะคะ แต่ให้ระวังด้วยนะคะท่านผู้ชมศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก อะไรก็ช่างนะคะแต่ว่าให้ระวังศูนย์ไว้เลย งวดเมื่อกี้เฮา งวดเมื่อกี้เราเจาะเน้นให้อะไรหนึ่งศูนย์ใช่ไหมคะ มีใครอยากจะตามไหมเพราะว่าเหมือนกับหกเจ็ดเจ็ดหกของเราน่ะ ที่แอด ตั้งแต่แอดเจาะให้หนึ่งสองใช่ไหมก็มาออกต่ออีกต่อวันสิบสองใช่ไหม แล้วทีนี้เจาะหกเจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดใช่ไหม มาออกอีกไม่ออกแต่มาออกอีกงวดหนึ่งแล้วงวดเมื่อกี้แอดเจาะอะไร หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหม ก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะอ่ะ ที่เราเห็นเมื่อคืนอาจจะเป็นเจ็ดหรือหนึ่งก็ได้นะ อ่ะเจ็ดหรือหนึ่งก็ได้นะเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ แต่อีกในสูตรหนึ่งน่ะหนึ่งมาอยู่นะ เพราะว่าซับทำสามสูตรเนี่ย แต่ว่าคืออยากให้เน้นคือเจาะเน้นนี่ ใครทุนน้อยอ่ะ ข่อยก็สิจุดปุดคือกันละท่านผู้ชม อ่ะ ใครชอบเบิ้ล ก็ ลองดู อ่ะสี่สี่ห้าห้ามาใส่นะคะ ไม่แน่เด้อจะบอกให้ฟังเนาะท่านผู้ชมค่ะ เอาบาง บางครั้งสี่เรากลับมานะที่เราฝันขี่รถมอเตอร์ไซค์สองครั้งใช่ไหม เลขต้องเข้าแล้วอ่ะฝันแบบนี้นะคะแต่ว่าฝันเห็นแบบ เขาเจ้ายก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  โอ้ต้องเลขแม่ตะเคียนเข้าแน่เลยอ่ะท่านผู้ชมก็ลองไต่ตรองดูอีกทีนะคะงวดนี้ แม่ตะเคียนกับไอ้ไข่ตรงกันนะ ทำไมแอดเรไปเอาตรงบ่อปลาแล้วก็เอาตรงปู่ให้เพราะว่าอยากรู้ว่า เอ่อ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ที่ไหนเอ่อบารมีเพิ่นตอนนี้สามารถช่วยเราได้เนาะพูดถึงว่าเนาะจะ เอ่อกฐินแล้วไงฮะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะต่อบุญต่อกฐินนะแต่ว่าตรงนี้เราก็บอกเพิ่นอยู่ว่าให้ ไปเหยียบไว้แน่เนาะ สรุปยังไง <laughs> ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขก็จะเยอะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรคุณยายก่อนนะ สูตรคุณยายก่อน อันนี้คือสูตรตารางไม่ได้ลงให้นะคะก็เอามาเขียนให้อ้อเจาะ ว่าตัวเลขอาจจะมานี่น่าจะมานะคะ ถ้าเกิดว่าเลขตรงนี้ไม่เป็นห้านะคะก็จะเป็นสี่อันนี้ใครฟังก็จะรู้เรื่องนะใครไม่ฟังก็จะรูดปื๊ดใช่ไหมคะ ไม่รู้เรื่องจัง อ่ะเดี๋ยว สูตรคุณยายก่อน เอาสูตรยาวก่อนเนาะเพราะว่าสูตรยาวเข้า อ้าวแล้วไงแล้วไงศูนย์รัดไว้นะ เนี่ยเราระวังหนึ่งศูนย์เราด้วยนะเพราะว่า หรือว่าเราจะยังไง หรือว่าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เหรอคะท่านผู้ชมคะหรือว่าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ใช่เหรอเราจะมาจับสี่ตัวใส่กัน งวดเมื่อกี้เราไอ้นี่เนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมอย่าว่าคอยเดาเด้อ เพราะว่ามันก็ทำจากสูตรเนาะ คุณยายเจาะให้นะคะก็มี ห้าหกนะคะ ห้าหกก็จะตรงตรงสูตรเรา ห้าหกแล้วก็ศูนย์ห้าก็จะมาตรงที่เราสรุประวังศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดหนึ่งสอง ทำไมคุณยายให้หนึ่งสองเพราะว่าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม สังเกตว่าบางครั้งน่ะ เห็นไหมคะศูนย์ คือคุณยายเจาะแบบนี้คือศูนย์ ศูนย์มันลัดไว้ไหมคะศูนย์กันไว้แล้วอ่ะไปไหนไม่ได้ แล้วก็จะมีหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองใช่ไหมแล้วก็ที่แอดเลเจาะมาให้คือหนึ่งศูนย์ให้ระวังเพราะว่า เอ่อสูตรของแอดเลคือมาออกออกออกตามหลังนะคะท่านผู้ชมสังเกตว่านี่ มันเคยเข้านะใครที่เป็นเป็นอะไรนะ แฟนพันธุ์แท้ของคุณยายนะคะถ้าเกิดว่าศูนย์มาลัดไว้สิจะออกตัวด้านล่างนะคะท่านผู้ชมจะออกตัวด้านล่าง แล้วทีนี้แอดเดย์ทำไมถึงมากันให้หนึ่งศูนย์ด้วยเพราะว่าหนึ่งศูนย์คือแอดเจาะตัวเดียวงวดเมื่อกี้นี้เนาะ เจาะให้คือแบบว่า ชอบคักกันไหมชอบมักลายนะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะใครจะเอาหนึ่งศูนย์มาเป็นแนวทางด้วย แต่ว่าส่วนมากถ้าเลขกลับอย่างนี้ของคุณยายก็จะเข้านะเห็นไหม ห้าศูนย์ห้าศูนย์แบบนี้ แต่ว่า อย่าเอาเลขตัวเดิมมาออกก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชม แต่เลขสูตรของคุณยาย ไม่เข้ากับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปได้มานะ อ่ะ ของคุณยายนะคะก็จะมีห้าหกศูนย์ห้า สองเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกห้าหกห้าศูนย์ก็จะตรงเราเนาะ ตรงของแอดนะ แล้วก็สูตรตรงคุณยายให้แปดแล้วก็หกมานะคะ คุณยายจ่อให้สังเกตว่าเลขเลขไม่ค่อยไปด้วยกันนะ แต่ว่ามีศูนย์หนึ่งนะท่านผู้ชม ข่อยมากเนาะข่อยก็เรียกว่าแต่ตัวเก่านะคะท่านผู้ชม อ่าสังเกตว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองก็มาชนอยู่นะ ชนสูตรตรงนะ อ่า เห็นไหมคะ ชนอยู่นะชนอยู่ อันนี้คือแต่ว่าคุณยายมาเจาะให้เราอะไรเก้าสองหนึ่งแปดหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะคะสังเกตว่าศูนย์ก็มานะ อ่ะ ศูนย์หนึ่งเข้า สังเกตนะคะ อ่า แล้วเรามาดูนี่ศูนย์หนึ่งมาอีกแล้วหางหมานะ อันนี้แอดเรไม่ได้คิดเองนะ แต่คุณยายจะชอบจับตรงจอมให้เราใช่ไหม เจ็ดแปดแล้วก็สองเจ็ดใช่ไหมเห็นไหม สังเกตว่าศูนย์มันหลัดไว้มันมีหนึ่งสองเนาะ หนึ่งสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะ วาย อะไรอ่ะเจ็ดแปดคุณยายเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดนะคุณยายให้ ชนกันหรือเปล่า เออเจ็ดแปดสองเจ็ดชนกันนะคะ สังเกตว่าเจ็ดแปดสองเจ็ดคุณยายให้ชนกันนะคะหางหมาเนาะ อ่ะ ไม่ได้เขียนลงให้นะ คือใครที่ชมคุณยายนะคะที่สามสูตรเลยนะคะก็จะเห็นว่าคุณยายให้ตัวเลขชนกันนะคะ อะไรนะสองเจ็ดและอะไรนะ สองเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดแปดใช่ไหมที่คุณยายให้ชนกันเนาะ เจ็ดคือสิเดินดีใช่ปะ ใครชอบเบิ้ลนะแอดว่าระวังห้าห้าแล้วก็หกหก ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดใครที่ยังชอบเบิ้ลอยู่นะคะ อ่ะ เบิร์ดมองจะเขียนแล้วล่ะ ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดอันนี้ใครที่ชอบเบิ้ลนะ ใครชอบเบิ้ล ตึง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 อ่ะ หมดทางจะสรุปแล้ว อ่ะประมาณนี้หนึ่งศูนย์เราก็ยังยกมาให้อยู่นะคะ อ่ะ แต่ว่าสำหรับตัวข้าพเจ้าเองนะคะท่านผู้ชม เอ่อ เอ้ยสูตรก็คือว่าอันนี้เนาะ คือเมื่อคืนฝันเห็น ฝันเห็นคนเยอะๆอ่ะแล้วก็ขอนดำๆ เราก็ไม่รู้ว่า แต่เมื่อวานเราไปเอาแม่ตะเคียนมานะ อ่าใครชอบก็ตามนะคะแม่ไอ้ไข่นะคะก็สองสี่ศูนย์ศูนย์สี่สอง แม่ก็ศูนย์สี่หกหกสี่ศูนย์นะคะอ่าถ้าเพิ่นอยากให้ต่อยอดกฐินเนาะก็ เร็วๆนี้นะคะ ตรงวัดแม่ตะเคียนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบุญกฐินเพิ่นเนาะ แม่ให้มาสองงวดติดแล้วนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามสองงวด งวดนี้งวดที่สามนะคะ รอดูว่าแม่จะให้งวดที่สามไหมนะคะ งวดที่สาม ใครไม่ชอบหกก็เอาห้าใส่ก็ได้นะคะ ก็เป็นสี่ห้าห้า ก็จะเป็นสี่ห้าของแอดนะคะ อ่า ก็หวังว่าก็คงจะไม่ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ ก็แต่ว่าศูนย์สี่ชนนะคะ ใครทุนน้อยก็ศูนย์สี่ตัวเดียวเลยนะ อ่ะ ใครทุนน้อย เออ ใครบอกบอกแล้วว่าใครทุนน้อยก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะ แต่อันนี้คือแอดเรตาม ตามของงวดก่อน เพราะว่าสองงวดแล้ว ตัวที่แอดเรเจาะมาออกตามหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ชนสูตรคุณยายด้วยทั้งสามสูตรเลยนะคะ อ่ะ ก็หวังว่าให้มานะคะ ใครที่ ใครที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดจะไม่รู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงของเราเนาะ อ่ะ ถ้าใครยังชอบเปิ้ลอยู่นะคะ แต่ ก็น่าจะอยู่นะคะ น่าจะอยู่ อ่ะ ลุ้นกันนะคะ รอผลนะคะ รอผลนะคะ รอผลขอให้เข้าด้วยเทินแม่เอ๋ย ไข่เอ๋ย อ่ะ เจ้าที่เจ้าทาง อ่ะ ถึงเราจะเห็นไม่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ศูนย์นะ เราก็ไปตัดไปจับเอา ถ้าเกิดว่าแปดห้าศูนย์หรือว่าห้าศูนย์ยังไงก็จะมาเข้าอันนี้ของเรานะคะท่านผู้ชม ให้ไปมองดูนะคะ ให้ไปมองดูนะคะ แอดก็ เอ่อ ไม่ได้จุดธูปนะคะ ปู่จอมปลวกเนาะ อ่ะ ก็ลุ้นกันอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะว่า เอามาเล่าสู่กันฟัง ให้ว่าเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เอามาวิเคราะห์เนาะ ไม่มีใครรู้หรอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ตามสูตรแล้วก็ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือคือตัวเลขชนกันก็จะมีนะคะ อ่ะ แล้วก็ บ่อปู่พญานาคนะ ถ้าขึ้นมาเป็นสี่ แต่ว่าสองสามก็เข้านี้เราอยู่เนาะ พูดว่าเนาะ เราไม่รู้เราก็จับใส่กันนะคะ ถ้าใครชอบก็ เอ่อ สมมติว่าใครชอบ สองสามหก สองสามหก ใครชอบสองสามก็ อ่ะ ก็อยากเอาอะไรนะ อยากเอาสี่ใส่หรือก็ลองก็ลองสลับจับดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่า อ่า สูตร อันนี้เลขเด่นของเรานะ น่าจะมาเลขเด่นน่าจะมาก็จะมีสอง เอ่อ มีหก มีเจ็ด มีศูนย์นะคะ ถ้าเกิดว่า คือข้องใจแต่ตรงนี้แหละ แต่ว่าคิดว่าห้านะคะ ห้านะคะ ถ้าห้าไม่มา ภูมิใจจัง อ่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่า แต่ทำไมเรามองเห็นแปดห้าเนาะอยู่นู่นเนาะ เอาไงอะ แปดห้าสี่ศูนย์หรอ แปดห้าศูนย์สี่เหรอคะท่านผู้ชม ฮะ แปดห้าศูนย์สี่เหรอ มีใครชอบไหมอะ แปดห้าศูนย์สี่แปดห้าศูนย์ห้า แปดห้าศูนย์ห้าก็จะเจอกันตรงนี้เลย ใช่ไหม แปดห้าศูนย์ห้า แปดมาเหรอ ไม่อ่ะสูตรเรา ท่านผู้ชมค่ะเอเรจะเป็นลม พูดไปก็ยาวไป อันนี้คือสี่ตัวนะคะเอ่อก็ลองเอ่อ จับใส่ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็ตามความชอบของแอดนะคะเนาะ แอดก็จับจับมา อ่ะ ลุ้นกันนะคะ หรือใครจะจับเลขไอ้ไข่กับแม่ตะเคียนใส่กันก็ได้นะคะ ทำไมศูนย์สี่อยากจะตามนะคะ แต่ว่าตามจริงแล้วศูนย์สี่ไม่มีในสูตรนะ สูตรน่ะจะมาศูนย์ห้า สูตรมาศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม ยาวไปไหมเนี่ย อืมศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหกนะอ้าวอย่าลืมสูตรเขาเด้อ เนาะ ห้าห้า อย่าลืมนะตัวนี้อย่าลืมนะของเรานะสูตรเรานะคะท่านผู้ชมคะ อย่าลืมโอ้มนอุยปุย โอ้ยบ่มุนกับจักสิว่าจั่งใดอ่ะใครที่เลื่อนผ่านปื๊ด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 มานะคะก็ให้เอาแต่ตัวเลขที่วงกลมไปนะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าบางท่านอาจจะรูดปื๊ดรูดปื๊ดมาเนาะเอาอีหลีเด้อ่ะไม่มีใครมีเวลามาดูยาวๆหรอกเนาะท่านผู้ชม คอยก็นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> อ่ะความฝันนะคะก็เล่าไปแล้วนะคะฝันเห็นขอนฝันเห็นเหมือนคนเขายกขอนดำๆหรือว่าอะไรที่ยาวดำๆยาวๆนี่แหละค่ะแบบว่าคล้ายๆว่าเอามาบูชาหรือว่าอะไรเหมือนเหมือนพวกแม่ชีแม่ออกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยฝันเห็นแม่ตะเคียนหมดหรือจังไดเราก็ตื่นก็สายยังจำความฝันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะลุ้นกันนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะใครที่มาดู <laughs> มูลอุยปุยของข่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โอ้อ้าวใครมีโชคมีลาภก็ต่อบุญเนาะเพิ่มบุญไปละเฮาท่านผู้ชมเอ้ยนะคะอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อปังๆนะคะ